สวัสดีครับ ผมสัน DIY of Things นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมารีวิว เส้นในมือตัวนี้กันนะครับ ก็สำหรับเส้นในมือตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ Polymaker นะครับ เป็นเส้น รุ่น PolyLite นะครับ PLA นะครับ ก็ได้รับมาจากร้านสยามเล็บๆนะครับ ทางพี่เขาก็ให้มา ลองใช้ดูนะครับ แล้วก็ รีวิวดูนะครับ รีวิวไปตามจริงว่าผลการใช้งานอะไรเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า เจ้า Polymaker กล่องนี้เนี่ยมันจะมีคุณภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าใครดูคลิปจบแล้วนะครับ สนใจอยากสั่งซื้อไปลองใช้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ที่ลิงก์นะครับใน description ด้านล่างเลยนะครับ ก็โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันดียังไงตั้งแต่แกะกล่องเลยจนถึงทดลองปริ้นนะครับ ไปดูกันเลย ครับผมเริ่มต้นเราก็มาลอง มาแกะกล่องกันดูก่อนนะครับ เพราะว่าเจ้าเส้นยี่ห้อนี้เนี่ย Polymaker เนี่ยผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ โอเค เรามาดูกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่น นะครับ เรามาดูรอบๆกล่องก่อนดีกว่า นี่ Polymaker นะครับ โลโก้สีสันสวยงามด้านข้างนะครับ ก็จะมีบอกนะครับ เป็นรุ่นเส้นเป็นเส้น PolyLite นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกนะครับว่าเป็น PolyLite PLA นะครับ ขนาด 1.75 100 กรัม สีนะครับ เกรย์สีเทานะครับ แล้วก็ อธิบายเพิ่มเติมว่า PolyLite เป็น PLA คุณภาพสูงนะครับ Design for ออกแบบมาสำหรับเครื่องพิมพ์ 3 มิตินะครับ ให้พิมพ์ง่าย กับเครื่องปริ้น ออกแบบมาเพื่อให้ปริ้นง่ายนะครับแปล <laughs> นะครับ print speed ที่ 40-60 นะครับมิลลิเมตรต่อวินะครับ อุณหภูมิ 190-230 นะครับ bed นะครับที่ 25-60 นะครับ เปิดพัดลมนะครับ แล้วก็มี batch number นะครับ เผื่อว่า เส้น กล่องนี้มีปัญหานะครับ เราก็สามารถแจ้งไปได้นะครับ เขาก็สามารถเช็คกับ batch number ได้ว่ามีปัญหาจริงหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ รอบๆก็ไม่มีอะไรละ ด้านนี้ก็ มี อธิบายเป็น ไม่ใช่อธิบายนะครับ เป็นเขาเรียกอะไร 3D Print Filament อะแล้วก็มีหลายๆภาษาลงมานะครับ โอเค ด้านหลังนะครับก็ มีบอกProduct Familiar นะครับ ก็คือ เส้นของ Polymaker มีอะไรบ้างนะครับ เจ้า PolyLite เนี่ยก็เป็นตัวเริ่มต้นของตัว Polymaker นะครับ และเนี่ยมีอีกหลายตัวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวนี้เราไปดูวันหลังแล้วกันนะครับ วันนี้เรามา ดูเจ้า PolyLite กันก่อนนะครับ โอเค เปิดกล่องออกมานะครับ ปึ๊บนะครับ ก็จะมี โอเค คู่มือนะครับ หรือคำอธิบายของเจ้าตัวเส้นนี้นะครับ ก็มี หลายหน้าเลยนะครับ ไหนลองมาดูคร่าวๆกันก่อนนะครับ โอเค ก็มี My First Print นะครับ ก็มี การตั้งค่าเบื้องต้นของการพิมพ์นะครับ บอกอุณหภูมิที่ต้องใช้งานนะครับ เหมือนข้างๆกล่องนะครับ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ อันนี้เขา เหมือนกับ ยังไง ถ้าเราได้เส้นมานะครับ เราอยากลองปริ้นแบบของเขานะครับ แล้วก็เขาให้เซตอุณหภูมิ เซตอะไรเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นค่ากว้างๆนะ มันก็แล้วแต่เครื่อง แล้วแต่เครื่องนะครับ ให้ลองพิมพ์ดูนะครับ นะ แล้วก็มีบอกนะครับว่า ขั้นตอนการพิมพ์นะครับ มีบอก post process นะครับ หลังจากพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ย สามารถขัดนะครับ ด้วยกระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายน้ำได้นะครับ แล้วก็ สามารถ dip in hot water นะครับ จุ่มน้ำร้อน 70 องศานะครับ เพื่อที่จะดัดนะครับ reshape นะครับ reshape model นะครับ ก็คือดัดอะไรประมาณนี้ได้นะครับ คิดว่าน่าจะใช่นะ ถ้าแปลไม่ผิดนะครับ โอเค แล้วก็มีบอกเจ้า PolyLite PLA เนี่ย property ของมันนะครับ หรือว่าคุณสมบัติของมันเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ค่าที่น่าสนใจก็มีเรื่องของอุณหภูมินะครับ ที่ glass transition นะครับ อยู่ที่ 61 องศานะครับ ก็คืออุณหภูมิที่มันจะเริ่ม เปลี่ยนจากของแข็งนะครับ เป็น กึ่ง กึ่งย้วยๆแล้วนะครับ ค่า glass transition นะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีบอกคุณสมบัติว่าเจ้า PolyLite เนี่ย แข็งอยู่ระดับไหนนะครับ นี่อยู่ระดับนี้นะครับ แล้วก็ ทนความร้อนอยู่ระดับไหน อันนี้อยู่ล่างสุดเลยนะครับ รวมกับ Polymax PLA นะครับ Polywood นะครับ อยู่ที่ 60 นะครับ นี่นะครับ โอเค แล้วก็ ค่า มีตารางตรงนี้นะครับ ด้านบนนี้คือ ค่าการรับแรงกระแทกนะครับ ส่วนตรงนี้ นะครับ เป็นค่าของเรื่องของการดัด นะครับ ว่าการดัดได้เยอะไหมนะครับ ก็ ตัวนี้ นะครับ ดูแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่นี่ อ๋อ นี่อยู่นี่นะครับ ค่าอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวนี้เราไปดูภาพ ตัวใหญ่กันอีกทีนะครับ แล้วก็นี่มีรายละเอียดบอกนะครับ ไอ้เจ้าที่หลังกล่องเมื่อกี้นะครับ Product Familiar นะครับ ก็คือProduct ในตระกูลที่เกี่ยวอื่นๆนะครับ ของเจ้า Polymaker นะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ มี Polymax นะครับ มี Polyflex Polymit Polydissolve Specialized นะครับ แล้วก็มี อธิบายนะครับ เจ้าเทคโนโลยีของเจ้าตัวเส้นนะครับ อย่างก็มีเรื่องของ jam free นะครับ ก็คือเขาเหมือนกับเขาบอกว่าตัวเส้นเขาอาจจะไม่ละลายนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปถึงตัวหัว hot end นะครับ ตรงนี้ นะครับ ในท่อเนี้ยมันจะ ละลาย น้อยกว่านะครับ น้อยกว่าที่เส้น ทั่วไปนะครับ ประมาณนี้ ส่วนอันอื่นรู้สึกจะเป็นของเส้นรุ่นอื่นนะครับ แล้วก็มีบอกว่ามี กล่อง นะครับ มีขายกล่อง มีขายตัวอบนะครับ แล้วก็มี ว่าเขาคือใครอะไรยังไงนะครับ โอเค นะครับ โอ้หลายนาทีเลย เดี๋ยวผมไปย่อแล้วกันนะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็มีแถมสติกเกอร์ด้วย อันนี้ชอบ เดี๋ยวไว้มาแปะ แต่ถ้าเดี๋ยวซื้อหลายๆม้วนก็อาจจะมีเยอะไปนะครับ อันนี้ แล้วแต่ชอบแล้วกัน อาจจะแปะโน้ตบุ๊กแปะเครื่องนะครับ แล้วแต่นะครับ มีสติกเกอร์ให้ นะครับ ตัวเส้นนะครับนี่ ออกมา โอเคนะครับ ก็สำหรับตัวเส้นนะครับ ก็อยู่ในถุง สุญญากาศนะครับ มานะครับ อย่างดีนะครับ แล้วก็ เจ้าถุงสุญญากาศเนี่ย เป็นถุงซิปล็อกนะครับ พอไม่ใช้ เราก็ เอา เป็นถุงซิปล็อกได้นะครับ พอแกะออกเนี่ย ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆ ส่วนใหญ่ที่เจอก็จะเป็นแบบ แกะแล้วแกะเลยนะครับ แต่ก็จะแถม ร้านค้าก็จะแถมถุงซิปล็อกมาให้แทนนะครับ อันนี้ถุงมันเป็นซิปล็อกมาให้อยู่แล้ว นะครับ โอเค มาแกะกันดูนะครับ โอเค แกะออกมานะครับ ปึ๊บ นี้ก็ ปิดไปให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ออกมานะครับ เจ้าตัวเส้นนี้เนี่ยนะครับ ก็ โลม้วนอะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่ได้มีอะไรความสำคัญอะไรนะครับ หมายถึงว่ามันก็ทั่วไปนะครับ ทั่วไป แต่ว่าตัวสติกเกอร์นะครับ ตรงนี้ที่บอกเนี่ย ก็ดูมีความน่าสนใจนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ เขาก็บอกข้อมูลของตัวเส้นนะ ปกติเนี่ย PolyLite PLA เนี่ย ก็เป็นปกตินะครับ ว่าอุณหภูมิในการพิมพ์นะครับ อุณหภูมิฐานนะครับ อันนี้มีบอก speed มาให้ด้วยนะครับ ต้องเปิดพัดลมนะครับ แล้วก็นั่นแหละเหมือนข้างกล่องนะครับ แต่สิ่งที่ชอบนะครับก็คือตรงนี้นะครับ เห็นไหมที่มีบาร์เนี่ย ที่มีบาร์สองข้างเนี่ย มันคือบอกคร่าวๆว่าตัวเส้นเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้าอยู่สูงกว่าเส้นนี้ก็คือมากกว่า700กรัมนะครับ สูงกว่าเส้นนี้ก็คือ600กรัม สูงกว่ายังไงวะ เดี๋ยวต้องพลิกอย่างเงี้ย นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เนี่ย500 400 300 ถึง100กรัมนะครับ มันก็ดีนะ มันก็สะดวกดีนะครับ ไม่ต้องไปชั่งน้ำหนักแบบคลิปที่ผมทำนะครับ แล้วข้างนี้ก็บอกเป็นระยะนะครับ ว่ากี่เมตรนะครับ240 210 170 เนี่ย ลงไปถึง40มันก็ทำให้คำนวณเส้นที่เหลือของเราได้ง่ายนะครับ เนี่ย ติดมาให้ทั้งสองข้างเลย นะครับ ไม่ว่าจะพลิกข้างไหนก็ได้นะครับ ตัวอะไร ตัวโลก็ โลใสพลาสติกใสนะครับ ตรงนี้ก็ด้านๆนะครับ ยิงเหมือนยิงทรายมา ก็เลยดูตรงนี้เหมือนเส้นมันไม่เงานะครับ จริงๆไม่ใช่ เหมือนเส้นมันด้านนะครับ จริงๆไม่ใช่ ทีนี้เรามาดูตัวเส้นดีกว่านะครับ โอเค ตัวเส้นอ่ะ สีค่อนข้างสวยนะ ไม่ค่อยเห็นสีเทาที่ออกเทาแบบนี้นะครับ เหมือนไม่ค่อยจะเห็น เหมือนไม่ค่อยเห็น นี่ เดี๋ยวแกะมาดูนะครับ นี่ตัวเส้นนะครับ สีเดี๋ยวต้องลองเอากระดาษขาวเทียบ ทับนี่สีเทาประมาณนี้ นะครับ เป็นสีเทา ที่ออกจะด้านๆนะครับ เป็นสีเทาไม่มัน นะครับ สีเทาที่ไม่ใช่สีเทาเงามันนะครับ สีเทาออกด้านๆ ผมมีสีเทาเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะเป็น PETG เดี๋ยวมาเทียบก่อน ซึ่งสีเทา PETG ตัวนี้เป็นของ eSun นะครับ eSun ก็ ต้องบอกว่ามันคนละเทากันนะแล้วมันเป็น PETG ด้วยเนาะ พอเป็น PETG เนี่ยมันก็จะมีความเงานะครับ มีความเงากว่า นี่เงากว่า แล้วก็สีเทาของ eSun จะค่อนข้างเข้ม นะครับ ค่อนข้างเข้มตัวล่างนะครับ แต่ของ Polymaker เนี่ยค่อนข้างจะ สีออกอ่อนๆหน่อยนะครับ เขาเรียกอะไร เทาพาสเทลไหม น่าจะเรียกว่าเทาพาสเทลนะครับ ก็โอเค ถือว่าสีสวยดีนะครับ สีสวยดี โอเคเนาะ นี้เก็บไปก่อน นี้ไม่เกี่ยว นะครับ ก็ โอเคนะครับ ตอนนี้ เรามาแกะกล่องแล้ว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว ต่อไปเราจะมาดูเรื่องของ ขนาดนะครับของตัวเส้นกัน โอเคครับ อันนี้ผมก็ตัดปลายของตัวเส้น Polymaker PolyLite PLA มานะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับ จากการสัมผัสเนี่ย มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเป็นเส้นที่ไม่ได้เรียบนะครับ เขาเรียกอะไรไม่ใช่ไม่เรียบอะมีความรู้สึกว่ามันไม่ลื่น มันไม่ลื่นมากกว่านะครับ ไม่ลื่น รู้สึกจะด้านๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวงานพิมพ์ออกมาก็คิดว่าน่าจะมีสีประมาณเนี้ยด้านๆหน่อยนึงนะครับ มันอาจจะก็น่าจะสวยดี แล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันที่ขนาดดีกว่านะครับ ที่ขนาด ตัวนี้ นะครับ โอเค กด set zero นะครับ zero แล้วนะครับ ลองวัดดูนะครับ นะครับ 1.73 ตรงนี้ 1.75 นะครับ ตรงนี้ก็ 1.75 นะครับ 1.75 เดี๋ยวตรงนี้มันโค้งนะครับ 1.75 นะครับ 1.75 ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวเส้นมีความ แม่นยำนะครับ ค่อนข้างแม่นยำเลย ขนาดไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่นะครับ ก็ 1.75 นะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าตรงเริ่มต้นเมื่อกี้จะเห็น 1.73 นะ อาจจะ หนีบแรงหรืออะไรไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็แต่โดยรวมเนี่ย 1.75 นะครับ ถือว่าโอเค เดี๋ยว เรื่องของขนาดเนี่ยเดี๋ยวจะสุ่มวัดตอนที่ปริ้นอีกทีนึงนะครับ ว่าทั้งม้วนเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวจดบันทึกไว้มา เล่าให้เพื่อนๆฟังดูนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาลองดัดดูดีกว่านะครับ ว่ามันเหนียวไหม นี่นะครับ ลองดัดดู นะครับ ดัด ก็โอเคอยู่นะครับ ไม่ได้ขาดไม่ได้ป๊อกหักไปเลย มีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเส้น เขาบอก PLA Light นะครับ แต่ว่าคุณสมบัติมันน่าจะ ประมาณ PLA พัดของยี่ห้ออื่นๆนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ เนี่ยไม่หักเลยนะครับ โอ้นี่ดึงก็ยังไม่หัก นี่บิดมาหลายรอบแล้ว นะครับ ถ้าเป็นเส้น PLA ปกติน่าจะป๊อกหักไปละนะครับ นี่ นี่นะครับ กว่าจะขาด โอเคนะ ตัวเส้นก็ถือว่าเหนียวดีนะครับ เหนียวดี นี่ ไม่หักนะครับ ไม่หัก ไม่ขาด เห็นไหมครับ ก็โอเคนะครับ ตัว physical ของตัวเส้นค่อนข้างดีนะครับ ขนาดได้ค่อนข้างแม่นยำนะครับ ผิวสัมผัสแล้วก็ สีสันเนี่ยสวยสวยดีนะครับ อันนี้ก็โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนปริ้นกันดีกว่านะครับ ว่าจะได้ผลเป็นยังไง